ตนคนทุกข์คนยากเราเนาะพี่น้องเอ้ย ได้ อั่น เงินหมื่นหนึ่ง อั่น พากันดีใจแหล้ว ได้ใช้ได้จ่ายเนาะ ลางเที่ย อั่น ตั้งแต่สมัยแต่กี้ไปเฮ็ดมัน มันบ่เป็นราคาหลาย ให้ค่าไถค่า ให้ค่าไถค่าปลูกค่าจ้างค่าหยัง หักถั่วดัวดีแล้วเหลือเงินอยู่สองสามพันพู้นแหมพี่น้องไปเฮ็ดมันปีนั้นแหม จนว่าจุกเอิกกับหม้อง มาปีกายรึปีก่อนนี่ที่ว่ามันราคาแพง จั่งว่าสิฮอดสี่บาทแหม บัดปีจั่งซั้นบัดบ่ได้ไปเฮ็ดนำเขา มีปีหนึ่งล่ะเฮ็ดทัน ทันราคาอยู่ ไปเฮ็ดมันทันราคาอยู่ หักลบกลบหนี้แล้วยังเหลือเงินอยู่เจ็ดหมื่นอยู่ เจ็ดหมื่นกว่าอยู่พี่น้อง ช่วงนั้น โอ้ย ดีใจว่าซั้น จั่งว่าช่วงมัน อั่น มันบ่เป็นราคา หักลบกลบหนี้แล้วเหลือเงินอยู่สองสามพัน สิเป็นจั่งซั้น คันมันเป็นราคาเราก็ได้ดี คันมันบ่เป็นราคาเราก็บ่ได้ดี มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้องเฮ็ดไร่ มันก็แล้วแต่ อั่น จังหวะเวลาเศรษฐกิจเนาะ คันสมมุติว่าเฮ็ด เฮ็ด บ่ว่าเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเฮ็ดหยังก็คือกัน ปีนั้นก็คือกันเฮ็ดอ้อยเนาะ เฮ็ดมันนำเขาบ่หลายดอก เฮ็ดนำเขาสิบสามไร่ ตัดแล้วเบิดซุแนว เหลือเงินอยู่ ว่าบ่เหลือก็เหลือหลายกว่ามันอยู่ เหลืออยู่เงินอยู่หมื่นกว่าบาท ได้ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่มีหนึ่งรถไถเราก็บ่มี รถลากเราก็บ่มี มีแต่จ้างกับเขา จ้างเบิดซุแนว จ้างเบิดเทิงค่าลากค่าไถค่าเบิดส่วนซุแนว มันสิเอาหยังมายังพี่น้องเอ้ย มันสิเอาหยังมายังคิดเบิ่งเอา อันนี้มาอยู่จั่งซี้แม่นอยู่ผู้ข้ามีไร่ก็จริงอยู่ อั่น บ่มีทุนไปเฮ็ดไร่ก็ยากคือเก่า คันเราลงทุนไป เอ้า สมมุติว่าเรามีเงินสองหมื่นน่ะ ไปลงทุนค่าไถสั่วสิได้ สั่วสิได้มากิน แล้วกินไปมื้อมื้ออีกจักสิเอาหยังกินบัดนี้ มันก็จั่งซี้ล่ะ แม้นสิมีไร่ก็ช่าง เราบ่มีทุนเดะ ตั้งแต่กี้คันบ่มาเฮ็ด อั่น จั่งซี้ก็สิพอมีทุน อั่น เฮ็ดไร่ไปเรื่อยเรื่อยอยู่ บัดนี้ อั่น มาเฮ็ดงานรับจ้างเขาเจ้าเป็นเดือนเป็นเดือนไปจั่งซี้ เราก็บ่อันนั้นเนาะ คนกินก็หน่วยตากรอบหนึ่งมันก็บ่ทัน ว่าปีนี้ว่าสิไปเฮ็ดไร่ถิ้มถิ้มไว้จักหน่อยอยู่ ว่าไร่เจ้าของดอก ไร่อีแม่ให้คนเช่าดอก อีแม่ให้เขาเช่า ไร่เจ้าของอยู่ อั่น ว่าสิไปเฮ็ดถิ้มถิ้มไว้ สิไปเฮ็ดอิหยังถิ้มไว้ เฮ็ดมันถิ้มถิ้มไว้ ว่าสิไปเฮ็ดถิ้มไว้ก็บ่ทันไปอยู่ ไปเบิ่งไร่ <laughs> ถ่ายออกให้พี่น้องเราเบิ่ง รกรก ว่าแม่นดงช้างดงเสือก็บ่ปาน อันใดจั่งค่อยสิไปอั่นนั่น สั่วสิไปได้เฮ็ดไร่ไปฟัน ส่ำฟันป่าอั่น อั่น ดงดิบเอาโลดแหม เบิ่งแหน่ เราไปเราก็ต้องจ้างเขาไปถากไปถาง ต้นไม้ห่าลางต้นต้นบักใหญ่ส่ำพี้ เบิ่งแหน่ปล่อยไว้ตั้งยี่สิบกว่าปีพี่น้องเอ้ยบ่เคยไปส่องจักเที่ย ผู้ข้าก็ไปอั่นถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเราเบิ่งไปไลฟ์สดอยู่หน้าทางล่ะย่องเข้าไปก็บ่ได้ ว่าสิเอาอั่นเม็ดอินทผลัมไปหยอดไว้จักหน่อย เข้าก็บ่ถึงไร่ <laughs> ย้านงู <laughs> มันรกหลาย ย้านงูมันรกหลายพี่น้องเอ้ยบ่กล้าเข้าไปซ้ำ ลูกชายก็ย่องอยู่ข้างบนพู้นหั้นนี่ บอกว่าเอานั่นไปหว่านให้แม่ไปหว่านแล้วหว่านแล้วจักหว่านอิหยังเข้าไป ก็ปานว่าสินั่นน่ะมดนกหนูปูปีกก็กินเบิดเท่านั้นแหล้วเราหว่านหยังเข้าไปก็ได้ บ่ตกฮอดพื้นดินเนาะมัน มันรกพี่น้องมันรกแรง จั่งว่าไร่ถิ้มไว้คักแน่หลายบ่ได้ไปเบิ่งไปแยงจักเทื่อหลาย รกคัก คันไปก็สิไปอั่น ถากไปถางอย่างบักขนาดหนักพู้นแหล้วจั่งค่อยสิได้ มันรกร้ายคือจั่งถ่ายคลิปออกมาให้พี่น้องเราเห็นไลฟ์สดให้พี่น้องเราเห็นรกจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ย้านงูเงี้ยวเขี้ยวขอไปกัด บ่กล้าเข้าไปใกล้เลยบ่กล้าเข้าไปย่องเลยว่าสิไปเบิ่งไร่ก็บ่กล้าเข้าไป จะยืนแต่อยู่ทางทางถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อซื่อ มันรกหลาย สมชื่อว่าไร่อั่นบ่มีคนเบิ่งให้ เจ้าของก็บ่ได้ไปเบิ่งเนาะลูกก็บ่ได้ไปเบิ่งให้ รกเอาซะว่าซั้น จักหญ้าอิหยังไปเกิดแหน่นี่ เราปล่อยไว้ยี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ยมันเลยรก บ่ได้ไปลำไปแยงจักเที่ยหลาย คนก็มารับจ้างเว้าแวบแวบอยู่นี่ล่ะ <laughs> มารับจ้าง <laughs> มีน้อยน้อยเท่ากระต่ายดิ้นตายก็รกคือหยังนี่ <laughs> รกเขาแด่นแด่แด่นแด่นี่พี่น้องเอ้ยรกคักรกแน่ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องขอบคุณหลายหลาย